ต้นไม้ในมือกำลังเติบโตแตกกิ่งก้านอย่างรวดเร็ว สีหน้าของชายหนุ่มเจ้าของห้องเปี่ยมไปด้วยความสุข ทว่าภาพความสุขนั้นกลับขัดลูกหูลูกตาเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ชั้นบน ราวกับเป็นภัยพิบัติสำหรับเขาเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องคืออพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีกฎเหล็กห้ามเลี้ยงสัตว์แต่ชายหนุ่มก็ยังแอบซ่อนนกแก้วเอาไว้ตัวหนึ่ง อาศัยจังหวะที่ชายหนุ่มออกไปทำงาน เพื่อนบ้านขี้อิจฉาก็รีบฉวยโอกาสฟ้องเจ้าของตึกทันทีว่าห้องนี้แอบเลี้ยงสัตว์ เมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงห้อง สิ่งที่พบมีเพียงกรงนกที่ว่างเปล่า ในขณะที่เพื่อนบ้านคนนั้นทำสีหน้ามีความสุขอย่างผู้ชนะ ไม่ว่าเขาจะตะโกนเรียกหาเท่าไหร่ก็ไร้วี่แววของเจ้านกแก้ว เพื่อนรักหายไปแล้ว โดยความสิ้นหวังเขาจึงตัดสินใจออกไปตามหาข้างนอก และในจังหวะนั้นเองเขาได้บังเอิญพบกับโมกุโระ เมื่อโมกุโระรับรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ได้เตือนสติว่าอพาร์ตเมนต์นี้มีกฎห้ามเลี้ยงสัตว์อยู่นะ แม้ตอนนี้ยากที่จะตัดสินว่าใครผิดใครถูก แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้านกแก้วคือที่พึ่งทางใจเพียงหนึ่งเดียวของชายหนุ่ม เพื่อที่จะไม่ปล่อยให้เขาต้องจมอยู่กับความเศร้าไปมากกว่านี้ โมกุโระจึงมอบเมล็ดพืชพิเศษให้เป็นของขวัญ พร้อมกำชับว่าหากเลี้ยงดูด้วยหัวใจ มันจะเติบโตและผลิดอกออกใบที่งดงามให้ชม แม้ชายหนุ่มจะรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่อาจทดแทนเพื่อนตัวน้อยได้ แต่เขาก็ยังคงรดน้ำดูแลมันทุกวันอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อต้นไม้เติบใหญ่ขึ้นในทุกๆวัน สภาพจิตใจที่บอบช้ำของเขาก็เริ่มได้รับการเยียวยาและฟื้นฟูขึ้นทีละน้อย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถึงขั้นเตรียมของขวัญกลับมาให้เจ้าต้นยูคาลิปตัสต้นนี้ ซึ่งในเวลานั้นมันได้เติบโตสูงแผ่กิ่งก้านไปมากแล้ว แต่ทว่าเสียงหัวเราะแห่งความสุขของชายหนุ่มกลับไปกระตุกต่อมขี้สงสัยของเพื่อนบ้านชั้นบนเข้าอีกครั้ง เขาฉวยโอกาสตอนเจ้าของห้องออกไปทำงาน เพื่อนบ้านคนเดิมบุกเข้ามาในห้องแต่กลับไม่พบร่องรอยของสัตว์เลี้ยงใดๆ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นต้นยูคาลิปตัสที่มุมห้อง ด้วยความริษยาและความเห็นแก่ตัว เพื่อนบ้านจึงลงมือฟาดฟันทำลายต้นไม้นั้นจนพังพินาศ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดใจของชายหนุ่มดังก้อง ในขณะที่ไอ้เพื่อนบ้านตัวร้ายกลับยิ้มออกมาด้วยความสะใจ โชคยังเข้าข้าง โมกุโระปรากฏตัวขึ้นทันที และใช้พลังวิเศษฟื้นคืนชีพต้นยูคาลิปตัสให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม และบัดนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนบ้านจะต้องเผชิญกับการพิพากษาจากต้นยูคาลิปตัสกิ่งก้านนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามารัดร่างของเพื่อนบ้านจนแน่น วินาทีต่อมาร่างนั้นก็ถูกเหวี่ยงกระเด็นออกไปนอกหน้าต่างอย่างแรงทว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความฝันที่ชายหนุ่มจินตนาการไปเอง เมื่อเขามองขึ้นไปเห็นหน้าต่างห้องเพื่อนบ้านยังคงปกติดี เขาก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก แต่เขาไม่รู้เลยว่าโมกุโระได้แอบลงโทษเพื่อนบ้านคนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว